สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมาตาม แนวทางลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพ มื้อวันศุกร์ที่สิบสามลาวพัฒนา เลขบนมันออก ศูนย์สองหกเลขล่างออกหกศูนย์ ของเซียนกรุงเทพ ให้ล่างขึ้นบน เป็นตัวเน้นพร้อม เน้นเจ็ดสอง เจ็ดสองหกสอง ไปขึ้นบนเลขบนออกหกสอง เอ้ยออกสองหกเข้าตัวกลับ ให้ล่างขึ้นบน ส่วนเลขวิ่งกับเข่าอยู่เนาะพี่น้องเลขเลขวิ่งรูดกับเข่าหก หกกับเจ็ดกับเข่าหก ส่วนบนกับเข่าบนรุดเนาะพี่น้อง อันนี้ให้ล่างขึ้นบน เลขวิ่งกับเข่าหก ของเซียนกรุงเทพ เอามาเบิ่งกัน วันจันทร์ จันทร์ที่สิบหก หกหก ลาวพัฒนา เซียน เซียนกรุงเทพ บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด แปด บนวิ่งลูดแปดกับเก้า
อย่างนี้
จับคู่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่ ส่วนตัวกัน แปดสอง แปดสอง เก้าสอง อันนี้ตัวตัวกันแปดสองเก้าสอง เน้นบน แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่ อันนี้คือเน้นบนได้พี่น้องเน้นบน
ไม่ได้ไม่อยากถึง ว้า
ล่าง ล่างวิ่งลูด เจ็ด ล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด ส่วนจับคู่ล่าง หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ล่างบ่มีตัวกัน ส่วนตัวเน้น ตัวเน้นล่าง เน้นล่าง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่งอันนี้เน้นล่าง ล่างบ่มีตัวกัน เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ วันจันทร์ที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกหก บนก็ให้วิ่งลูดแปดกับเก้า บนวิ่งลูดแปดกับเก้า จับคู่กับเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่ ส่วนตัวกันกับแปดสองเก้าสอง ส่วนตัวเน้นบนกับแปดสามเก้าสาม แปดสี่เก้าสี่อันนี้คือเน้นบน ส่วนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดได้พี่น้อง ส่วนจับคู่กับหกหกศูนย์ หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเน้นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง อันนี้คือเน้นล่างได้พี่น้องได้ เอาขอบบุญขอบคุณเซียนกรุงเทพที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา พี่น้องเฮากับแคปหน้าจอตามนี้นะครับได้มักกะจัดขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ถ้าบ่มักกะพานตรงเลขในใจตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง วันจันทร์ที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกหก ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสู่ผู้สุขคนเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม